นะคะ แทนที่จะพูดว่า I want นะ ให้เราพูดว่า I feel like. I feel like นะคะ Feel like ตัวนี้เหมือนกับคำว่า I want เลยนะ แล้วก็จะตามด้วยคำนามนะคะ สมมุติว่า I feel like eating. I want to eat นั่นเองนะคะ I feel like eating หรือ I feel like eating ส้มตำ ฉันอยากกินส้มตำจังเลย I feel like going to the movie. ฉันอยากจะไปดูหนังจังเลยวันนี้นะคะ ส่วนคำที่สองที่ใช้แทนคำว่า I want นะคะ เราสามารถใช้คำว่า I fancy ก็ได้ I fancy นะคะ British English นะคะ เขาจะชอบพูดกันนะ I fancy. I fancy a cup of tea นะคะ หรือ I fancy pizza แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะ เวลาที่เราคิดว่าอยากจะกินอะไรนะ I want to eat อะไรนะ เขาจะมีคำว่า I crave นะคะ I crave. I crave ก็คือ I want อยากจะกินนั่นเอง Crave คือมีความอยากนะคะ I crave ส้มตำ หรือ I'm craving ส้มตำนะคะ ฉันกำลังอยากกินตำบักหุ่ง <laughs> อยากกินส้มตำนะคะ ครูณิชาคงจะใช้คำนี้บ่อย I crave ส้มตำ I crave pizza. I crave hamburger นะคะ ก็คือ I want นั่นเองนะว่ารู้สึกอยากจะกิน